ก็วันนี้นะมาอยู่กับช่องหาแต่เรื่องเข้าครัวนะอ่าหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะ วันนี้มาพร้อมกับเมนูง่ายๆ ที่เขาฮิตแล้วฮิตอีกนะแต่เรายังไม่ได้ทำนะก็วันนี้จะมาทำกันนะก็วันนี้ จะมาทำขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะ วันนี้ก็จะมีนี่นะมะพร้าวอ่อนนะ ก็จะมีข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวนะเป็นแป้งข้าวเหนียวดำข้าวข้าวเหนียวขาวนะแล้วก็มีกะทินะ มีน้ำตาลปี๊บนะใครจะใช้น้ำตาลปึกน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะอันแล้วแต่สะดวกเลยนะแล้วก็อันนี้จะเป็นเกลือนะ วันนี้ก็จะใช้แค่นี้นะ เดี๋ยวไปผสมแป้งกันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะใส่แป้งลงไปนะนี่เป็นแป้งข้าวเหนียวขาวลงไปก่อนนะ แล้วก็ใส่ แป้งข้าวเหนียวขาว อ่าสามส่วนนะแล้วก็แป้งข้าวเหนียวดำหนึ่งส่วนนะ เดี๋ยวจะมา คนให้แป้งเข้าเข้ากันก่อนนะ จากนั้นนะเราอ่ะผสมแป้ง เข้ากันแล้วนะเราจะทยอยใส่อ่ะ น้ำกะทิลงไปนะ หลังจากที่เราอ่ะผสมกะทิแล้วก็แป้งเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะใส่ น้ำตาลลงไปนะ น้ำตาลนี่ แล้วแต่ชอบนะใครชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อยใครชอบไม่หวานก็น้อยหน่อยนะแต่เราไม่หวานเท่าไหร่นะเราจะใส่นิดเดียวนะ นี่เราใส่น้ำตาลลงไปแล้วใช่ไหมฮะแล้วเราก็จะใส่เกลือนะ ใส่เกลือลงไป หอมกะทิมากเลยนะตอนนี้ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะเราก็จะใส่ มะพร้าวของเราลงไป ไม่มีที่ขูดนะเราก็เลยใช้ช้อน ขูดออกมาแล้วก็เอา มีดหั่นนะ มีดซอยนะ ก็นี่คือเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะไป ทำการ ย่างบ้าบิ่นกันเลยนะ วันนี้นะเราใช้ กระทะ นี่นะกระทะสีหลุม เราใช้เตาถ่านนะ เราตอนนี้กระทะเริ่มร้อนแล้วนะเราจะใส่น้ำมันทาน้ำมันลงไปนะ ไม่ทาเยอะนะทาบางๆนะ ไม่เน้นน้ำมันนะ จากนั้นนะเราก็จะตัก แป้งขนมของเรา ใส่ลงไปนะ จะใส่จนครบเลยนะ ทีนี้นะเราจะใช้ไฟอ่อนๆนะ ถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวแป้งมันจะไม่ถูกนะฮะอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราทำนะเดี๋ยวมาดูกันว่า จะกินได้ไหมนะ เนี่ยนะพอถ้าถ้าข้างใต้มันสุกแล้วนะมันจะหมุนได้แบบนี้เลยนะ เนี่ย มันจะหมุนแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะกลับด้านนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แคะแคะนะ แล้วก็ กลับด้าน อุ้ย สีน่ากินอยู่นะ กลับด้านนะ แล้วก็ปึ๊บ ลงไปเลยนะ ถ้าเวลาเขาสุก กระทะนี้นะ ได้มา ในราคาร้อยกว่าบาทนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะอ่าไม่ติดนะ ไม่ติดกระทะเลยนะ กระทะสีหลุมนี่นะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวเราจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะ เสร็จแล้วนะสำหรับอ่า บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนของเราวันนี้นะ ก็ประสบความสำเร็จนะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปกันก่อน สวัสดีจ้า